สวัสดีค่ะ เมเม่ขุนพยากรณ์ยินดีต้อนรับ เข้าสู่คลิปภาพรวมเดือนมีนาคม 2567 สำหรับท่านที่เกิดในราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม หรือเกิดในลัคนาราศีกรกฎก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นภาพรวม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านใดต้องการความแม่นยำสามารถตรวจดวงชะตาส่วนตัวกับนักพยากรณ์ที่ท่านถูกจริตได้เลยนะคะ ในเดือนมีนาคมค่ะ ชาวกรกฎในภพตนุคุณขึ้นไพ่ Six of Wands นะคะ หรือ 6 ไม้เป็นไพ่ที่แสดงถึงความสำเร็จ การได้รับเกียรติยศชื่อเสียงนะคะ การได้รับการเชิดชู ชื่นชม จากสังคมคนรอบข้างที่คุณอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรใดๆในเดือนมีนาคมเนี่ย ชาวกรกฎประสบความสำเร็จในภาพรวมอย่างแน่นอน Image ดี Performance ดี KPI เป๊ะปังนะคะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวมาเจาะกันทีละเรื่องเลยนะคะ เริ่มแรกค่ะ เริ่มจากเรื่องของการงานของชาวกรกฎในภพกัมมะคุณขึ้นไพ่ Nine of Cups นะคะ ทำงานตามอารมณ์ค่อนข้างเยอะค่ะ ชาวกรกฎค่ะ <laughs> เพราะว่าคุณเป็นชาวราศีธาตุน้ำ เรายิ่งในภพกัมมะเนี่ย คุณขึ้นไพ่ Nine of Cups นะคะ อัศวินถ้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยธาตุน้ำก็มาอีกนะคะ เพราะมันก็เหมือนแบบส่งเสริมอะนะ ว่าแบบคือไม่ได้ทำงานตามอารมณ์แบบโอ้โหขนาดนั้นหรอกนะ เมย์ก็แซวเล่นนะคะ จะได้ไม่เครียดกัน คือมันเป็นการทำงานที่คุณอาจจะนึกถึงคนรอบข้างมาก มากขึ้นมากๆ พยายามที่จะ balance อย่างสมมุติว่าคุณเป็นพนักงานในบริษัท แล้วทำงานฝ่ายเซลล์ ฝ่าย marketing อะไรอย่างเนี้ย แล้วคุณต้องติดต่อประสานงานระหว่างฝ่ายขนส่ง ฝ่ายบัญชีนะ จะเข้าไปหาฝ่ายบัญชีก็ต้องแบบว่า แทบจะแบบคลานคุกเข่าเข้าไปหาอะไรแบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นไม่ได้ถึงขั้นทำงานตามอารมณ์หรอกนะคะ แต่ว่าอาจจะมีในเรื่องของการที่คุณจะต้องประสานงานกับหลายๆฝ่าย แล้วก็โดน feedback กลับมา หรือแบบโดน hook กลับมา อะไรอย่างเงี้ย นึกออกมา คือแบบว่ามันไม่ได้ราบเรียบ ราบรื่น 100% อะไรเงี้ย แต่ว่าคุณสามารถที่จะ balance สิ่งต่างๆได้ดี คือเหมือนคุณแบกเองอะไม่เป็นไรอะ คนนู้นจะบ่นทีมนี้จะบ่นทีมนั้นจะบ่นลูกค้าจะบ่นฉันก็แบกได้ ฉันรองรับอารมณ์ของทุกคนได้ อุปสรรคมีแน่นอนค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ แต่การที่คุณรู้ไหมว่าชาวกรกฎขารู้ไหมว่าการที่คุณแบกอารมณ์นี่แหละ คือแบบเขาเรียกว่าอะไรสามารถที่จะรับ pressure จากคนรอบข้างได้เนี่ย แล้วสามารถที่จะ balance ให้กับทุกๆเรื่องในเรื่องของการงานให้มันผ่านพ้นไปได้ นี่แหละคือ performance ของชาวกรกฎ นี่แหละคือคุณ คือตัวคุณ คือการที่คุณจะได้รับคำชื่นชมจากคนรอบข้างว่าคุณสามารถที่จะทำทุกๆอย่างในเรื่องของการงานให้มันแบบ balance ดีสุดๆ ไม่กระทบกระเทือนกับฝ่ายใดนะคะ เหมือนคุณเป็น แฟนต้ายุวทูตในที่ทำงานอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานเนี่ยคุณไม่ได้ติดปัญหาอะไรที่จะแบบว่า เรื่องของ process การทำงาน เรื่องของ ลูกค้าหรืออะไรเงี้ยแต่มันเป็นเรื่องของคนนึกออกมามันเป็นเรื่องของการ balance ความสัมพันธ์สร้างความสมดุลระหว่างคนนู่นคนนี้คนนั้นที่อยู่รอบตัวคุณเพื่อให้งานเนี่ยมัน smooth ที่สุดเท่าที่จะทำได้ถ้าคุณบอกว่าคุณค้าขาย ถ้าคุณบอกว่าคุณค้าขายเดือนนี้จะเป็นอย่างไรถ้าคุณทำธุรกิจอาชีพส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นอย่างไรคุณก็จะเจอลูกค้าที่เจ้าอารมณ์หน่อยนะแบบว่า เรียกว่า เอาแต่ใจนิดๆหน่อยๆนิดหน่อยเท่านั้นนะคะนิดหน่อยเท่านั้นไม่ได้อะไรมากมายนะคะส่วนใครที่อยู่สายเซลล์นะคะเดินทางค่อนข้างเยอะนะแล้วก็อาจจะมีอุปสรรคขวากหนามในตลอดระยะเวลาของการเดินทางได้มีหลงบ้างมีอะไรบ้างจริงๆอาจจะเป็นเรื่องปกติใช่ไหมแต่เดือนนี้มันเยอะไงเดือนนี้มันอาจจะเจอเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย GPS พาหลงนะหรือบางทีคุณก็เบลอเองอะไรเองเพราะฉะนั้นต้องตั้งสติให้ดีนะคะเพราะว่า ในเดือนมีนาคมชาวกรกฎเดินทางค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นการเดินทางเนี่ยคุณก็ต้องเตรียมพร้อมนะคะเรื่องของรถของคุณอะนะคะยานพาหนะของคุณพาหนะที่คุณจะใช้นะคะโดยเฉพาะรถส่วนตัวเนี่ยถ้าใครใช้รถส่วนตัวนะคะดูเรื่องหม้อนงหม้อน้ำหน่อยนะดูเรื่องของ เช็คน้ำมันเครื่องอะไรก็ตามแต่ก่อนออกเดินทางนะคะอันนี้แนะนำไว้เนาะในเรื่องของ การงานนะคะต่อมาในเรื่องของการเงินค่ะในภพกระดุมพระคุณขึ้นไพ่ Three of Swords 3 ดาบจ่ายแน่ๆต้องจ่ายต้องมีจ่ายอะไรแน่ๆที่รู้สึกว่าไม่อยากจ่ายแล้วจำเป็นต้องจ่ายหรือจะต้องควักเงินออมเงินเก็บออกมาใช้แน่นอนนะคะเพราะขึ้น3ดาบเนี่ยมันคือความแบบไม่ถูกใจมันคือความแบบ เรียกว่าไงดีอะไม่อยากจ่ายแต่จำเป็นต้องจ่ายนะคะตัวคุณเองถามว่าสุขภาพมันจะไปจ่ายเรื่องสุขภาพไหมจริงๆในภพมรณะเรื่องของการเจ็บป่วยสุขภาพอะไรของคุณเนี่ยนะคุณขึ้นไพ่ Queen of Cups นะคะคือมันก็ยังโอเคอยู่แหละอาจจะมีป่วยเจ็บอ่อนๆแอดๆเล็กๆน้อยๆบ้างนะคะใครแบบบางทีใครแบบ เคยเป็นภูมิแพ้เป็นหวัดง่ายเป็นภูมิแพ้ง่ายเป็นอะไรง่ายอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าปล่อยให้ตัวเองแบบว่าเรื้อรังนะเป็นหวัดเรื้อรังจนกระทั่งจะต้องไปหาหมออะยาเอาไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยต้องไปแบบฉีดยาหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็ อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ส่วนถ้าเป็นเรื่องอื่นนะมันมีเรื่องเงินเงินทองทองที่แบบว่าทำให้คุณค่อนข้างหนักใจพอสมควรนะอันนี้เป็นจุดด่างพร้อยเลยแหละนะสำหรับชาวกรกฎในเดือนมีนาคมเป็นจุดด่างพร้อยหมายความว่าทำให้คุณไม่ค่อยราบรื่นในเรื่องของความรู้สึกอารมณ์นะคือมันจะต้องไปโฟกัสกับเรื่องนี้แบบว่าเยอะนิดนึงไปเครียดกับเรื่องเงินเงินทองทองเยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมีค่าใช้จ่ายที่คือแบบรายรับรายจ่ายเข้ามาแล้วก็ออกเลยเข้ามาแล้วออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเงินเดือนเข้ามาแบบ แบบ 400,000 500,000 ออกเลย 490,000 อะไรอย่างนี้เป็นต้นไม่เครียดไม่เครียดเพราะเงินไหลเข้าตลอดอย่าเครียดอย่าเครียดเงินน่ะไหลเข้าตลอดแต่มันก็มีเหตุให้มันออกไปตลอดเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นจะเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างยากนิดนึงเนาะแล้วตัวคุณเองก็เหมือนกันตัวคุณเองก็อาจจะมีใช้จ่ายตามอารมณ์นะใช้จ่ายตามอารมณ์เยอะหน่อยเพราะฉะนั้นถ้าชาวกรกฎท่านใดได้ฟังคลิปนี้ก็ขอให้ตั้งสติก่อนสตาร์ทเดือนมีนาคมเก็บเงินแยกเงินไว้เลยนะคะเพราะยังไงเนี่ย ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยคุณเสียเงินแน่ๆมันมีเหตุให้ต้องเสียเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งฟุ่มเฟือยตั้งแต่ต้นเดือนละกันเดี๋ยวรอไปฟุ่มเฟือยเอาสักปลายเดือนนะตอนฟังคลิปเมเดือนพฤษภาคมว่าการเงินอ้าวไม่ใช่ขออภัยค่ะจะข้ามเดือนแล้วจะอยากจะเร็วขนาดนั้นคือเดี๋ยวค่อยฟังตอนปลายเดือนนะว่าเมษาในการเงินจะเป็นยังไงแล้วคุณอยากจะได้อะไรเนี่ยค่อยว่ากันว่ามันซื้อได้ไหมมันฟุ่มเฟือยได้ไหมอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยเมย์ขออนุญาตแนะนำนะคะว่าอย่าเพิ่งฟุ่มเฟือยนะตั้งแต่ที่ได้ฟังคลิปนี้ก็เก็บเงินเก็บทองไว้บ้างนะคะเพราะมันมีเขตที่มันจะต้องจ่ายเนาะอ่ะโอเคต่อมาค่ะในเรื่องของความรักชาวกรกฎที่ยังโสดมีโอกาสได้พบเจอคนถูกใจไหมมีค่ะมีแน่ๆเกิน 80% นะคะมีแน่ๆที่จะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะแล้วก็จะเจอแบบชนิดที่พากันหนีหรือเปล่าพากันหนีหรือเปล่าเจอปุ๊บไปด้วยกันปั๊บอย่างเนี้ยนะอย่างเนี้ยอันนี้ก็ให้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคุณเองละกันนะคะมันถูกใจอะเนาะคนมันถูกใจอะคือถ้าแบบ ถ้าเขาคือมันเข้ากันได้ทุกเรื่องอะเอางี้ดีกว่าจนคุณอาจจะ หลงไหลได้ปลื้มเผลอไผลไปกับเขาเลยเขาชวนไปไหนก็ไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รักษาตัวรักษากายรักษาใจไว้ก่อนเด้อเด้อค่ะเด้อสาวนะคะถ้าเขายังไม่แบบไม่ คือรู้สึกแบบตังหงิดตังหงิดหรือยังไม่มั่นใจ 100% ก็รักษาตัวรักษาใจไว้ก่อนนะคะโอเค สำหรับท่านใดที่มีคู่ครองแล้วนะคะมีคู่ครองแล้วเนี่ยความรักความสัมพันธ์ดีมาก มีโอกาสที่จะได้ไปเที่ยวด้วยกันในเดือนนี้หรือมีโอกาสที่จะได้ บางคู่นะ อาจจะมีโยกย้ายสถานที่ได้เดินทางไปท่องเที่ยวที่ใดที่หนึ่งนะคะหรือโยกย้ายสถานที่ที่อยู่อาศัยเปลี่ยนอาคารบ้านช่องอะไรเงี้ยเปลี่ยนสถานที่ที่อยู่ไปกันทั้งครอบครัวนะคะประมาณนี้เรื่องของความรักความสัมพันธ์ยังมั่นคงดีอยู่นะคะมั่นคงดีไม่มีเปลี่ยนแปลงเพียงแต่ว่าจะมีการโยกย้ายในระดับครอบครัวนะคะอย่างเช่นคุณภรรยาลูกคุณสามีลูกอย่างนี้เป็นต้นนะคะโอเคค่ะ ต่อมาในเรื่องของ เรื่องที่อาจจะต้องเตือนนะคะคือเรื่องของถ้าเกิดว่าใครมีคู่ครองแล้วมีบุตรหลานบริวารนะคะสัตว์เลี้ยงอยู่ในครอบครัวเนี่ยมีโอกาสเจ็บป่วยอันนี้ต้องระวังเด้อเด้อค่ะเด้อนะคะ คุณต้องเข้าไปดูแลเขาค่อนข้างเยอะอะนะคะชาวกรกฎเพราะมีโอกาสที่บุตรหลานบริวารของคุณสัตว์เลี้ยงของคุณจะเจ็บป่วยในเดือนมีนาคมนะคะแล้วก็ ที่แต่ว่าหายไม่มีปัญหาหายดีอยู่แล้วไม่มีปัญหานะคะก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพเขานิดหน่อยเท่านั้นก็แล้วกันนะคะ ส่วนอะไรที่ เรื่องอื่นๆหรอเรื่องอื่นๆเรื่องบุคคลในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีปัญหาค่ะสุขภาพแข็งแรงดีถ้า คุณพ่อคุณแม่ท่านใดเจ็บป่วยอยู่ก็มีโอกาสที่จะ เรียกว่าอะไรอาการดีขึ้นนะคะสุขภาพร่างกายเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนะคะเขาต้องการกำลังใจค่ะเพราะฉะนั้นชาวกรกฎจะต้องเข้าไปให้กำลังใจเขาเยอะปลอบประโลมเขาหน่อยนะคะวันนี้กินอะไรอะไรยังไงเรื่องใดนะคะถือได้ว่าชาวกรกฎเนี่ย ในเดือนมีนาคมเนี่ยนะคะอะไรที่เป็นความลำบากความทุกข์ใจหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะคะในภพวินาศคุณขึ้นไพ่ King of Wands เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวกรกฎค่อนข้างที่จะจัดการปัญหาทุกๆอย่างได้ดีนะคะมันมีอยู่เรื่องเดียวอะมีติดเดียวคือเรื่องการเงินนี่แหละนะคะเพราะว่ามันขึ้นไพ่3ดาบในภพกระดุมพระเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีเหตุที่มันจะต้องจ่ายอย่างที่บอกนะคะเข้ามาแล้วมันก็ออกไปแล้วมันเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้อาจจะเป็นเรื่องของการแบบอย่างที่บอกคือถ้าใครมีครอบครัวอาจจะต้องแบบโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นมัดจำค่าเช่าล่วงหน้า3เดือนอะไรประมาณนี้เป็นต้นทั้งที่คุณไม่อยากจ่ายแต่มันจำเป็นต้องจ่ายนะคะเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของ การชีวิตความเป็นอยู่นะคะครอบครัวของคุณเองอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎขามีแค่เรื่องเดียวที่กังวลค่ะถ้าให้คะแนนความเป๊ะปังนะคะก็มากกว่า 80% นะคะ 80% นะคะเรื่องของหัวหน้างานลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยก็ยังสนับสนุนคุณอยู่ไม่ต้องกังวลนะคะไม่ต้องกังวลมีแค่เรื่องเงินอย่างที่เมย์บอกนี่แหละนะคะว่า ถ้าต้นเดือนนะอะไรที่อยากได้ก็เก็บไว้ก่อนเก็บทดไว้ในใจก่อนนะคะเพราะมันมีเหตุที่มันเดี๋ยวมันมีเรื่องที่ต้องจ่ายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอสิ้นเดือนเรามาดูกันว่าเราจะฟุ่มเฟือยได้ไหมเราจะซื้อของที่เราอยากได้ได้ไหมอย่าเพิ่งใช้จ่ายตามอารมณ์นะคะคุณขาชาวกรกฎเนาะเรื่องอื่นๆดีหมดเลยการงานก็โอเค balance ทีมต่างๆได้ดีนะคะ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตองอูในการรักษาความสัมพันธ์กับทุกระดับทุกเลเวลทุกชนชั้นได้ดีเลยสำหรับชาวกรกฎนะคะเรื่องของ คนรักคู่ครองก็ดีรักมั่นคงเหนียวแน่นมีโอกาสได้พบเจอคนถูกใจสำหรับคนโสดด้วยนะคะบุตรหลานระวังเจ็บป่วยแค่นั้นเองญาติพี่น้องสุขภาพแข็งแรงดีเพราะฉะนั้นขออำนวยพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ นำโชคนำพาความสุขความเจริญความงดงามมายังชาวราศีกรกฎทุกๆท่านเลย แล้วก็ขอบคุณที่รับฟังคลิปเมย์จนจบ ยิ่งถ้าท่านไหนแบบไม่เลื่อนผ่านคลิปโฆษณานะ เมย์จะขอบคุณเป็นอย่างมากกราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากในการสนับสนุนอุดหนุนเมย์ทางอ้อมด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าในเดือนเมษายนนะคะ สวัสดีค่ะ